สวัสดีครับวันนี้เดินทางมาจากไหน
กรุงเทพครับ
กรุงเทพอืมสองชั่วโมงครึ่งกรุงเทพ
ครับ ก็หลงนะ
ไปอยู่ไหนมา
หลง
หลง <laughs> กี่หลงกี่หลง
ไหลลงนี่
หลายหลงอยู่ครับโอเคครับโอ้โหเอามาขายเยอะขนาดนี้เลยล่ะตอนแรกเห็นแค่ถุงนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นทองหรือเปล่าก็เลยถามว่าทำโมเทนกับผมไหมเขาก็บอกว่าเอาสิขออยู่นะอยากทำก็ทำสิครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าหมดนี่จะได้เท่าไหร่ครับคุณหล่อแล้ว เดี๋ยวดูอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ทอง
อันนี้ขายด้วยอ่ะ
ถ่ายไว้ไหม
ไว้ทำไมโอเคขายก็ขายอันนี้พระทองคำนะครับอันนี้พระทองคำนะครับพระทองคำมันจะดูง่ายหนึ่งน้ำหนักสองคือผิวนะครับถ้าผิวแบบนี้คือทองคำแน่นอนครับก่อนอื่นผมขอดูอันนี้ก่อนครับว่าใช่ทั้งหมดหรือเปล่าครับมาเป็นแคปหมูเลยครับเดี๋ยวเราดูเลยว่าเป็นยังไงครับใส่ถุงเหมือนแคปหมูมากเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าหมดนี่จะหนักเท่าไหร่ก่อนอื่นขอเวลาเช็คสักหน่อยนะครับว่าใช่ของแท้หมดนี่เลยหรือเปล่าคุณเช็คไหม เช็คหรือหลอมเลย
โอ้ยตามใจเอาเถอะตามสะดวก
อ่างั้นผมเช็คให้ ไม่ถ้าผมถ้าคุณมั่นใจผมก็จะไม่เช็คถ้าคุณมั่นใจผมก็จะเทหลอมเลย
ตามสะดวกตามสะดวก
อ่าตามตำรวจเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อย
ได้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่าหมดนี่จะใช่ทองทั้งหมดหรือเปล่านะครับเช็คเพื่อยืดอายุคอนเทนต์ครับถ้าจับหลอมเลยมันช้าครับก็เลยต้องขอเช็คสักหน่อยครับโอ้โห กี่ร้อยองค์เนี่ยคุณ
ไม่ได้นับอีกอ่ะ
ไม่นับอีกกดขันให้เป็นเลขศูนย์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาชั่งครับโอเคครับเป็นเลขศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปเอาทองใส่ขันแล้วก็มาชั่งให้ดูทีเดียวนะครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ทำไมต้องทำแบบนี้ครับเพราะว่ามันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องมาใส่ขันให้คุณดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหนักเลยครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่ไปกันเลยครับ อ่ะคุณดูเลย
เอาเลย
เรามาลุ้นกันเลยครับนี่ครับอันนี้คือน้ำหนักของขันนะครับ สองร้อยห้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง คือน้ำหนักของขันนะครับคราวนี้จะเป็นแต่น้ำหนักทองนะครับน้ำหนักทองอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่จุดห้าเก้า ครับ สามร้อยหกสิบสี่จุดห้าเก้า เราไปหลอมกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักพระก่อนก่อนที่จะไปหลอมนะครับว่าพระสามองค์หนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ พระสามองค์หนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับเราต้องเคลียร์ก่อนนะครับนี่ครับเป็นเลขศูนย์เรียบร้อยครับน้ำหนักพระสามองค์คือ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เราไปหลอมกันเลยครับ เรามาดูเลยครับว่ากรอบพระทั้งหมดสามร้อยหกสิบกว่ากรัมจะใช้เวลาหลอมเท่าไหร่ไปกันเลยครับการนำมาหลอมขายแบบนี้ขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าหมดนี่จะถึงหนึ่งล้านบาทหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นครับไม่น่าถึงครับน้ำหนักไปไม่ได้และเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราไปลุ้นที่แปดแสนดีกว่าจะถึงหรือเปล่านะครับไปกันเลยครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณมากครับเดินทางจากกรุงเทพสองชั่วโมงครึ่งไม่ใช่ระยะทางครับหลงใช่ป่ะ โอเค ไปกันเลยครับ หลอมเสร็จเรียบร้อยครับเรามาเข้าใจเรามาดูดีกว่าครับว่าคำว่าเปอร์เซ็นต์ทิปคืออะไรครับคุณซื้อมาเขาบอกทองเท่าไหร่
เก้าสิบมั่ง
เก้าสิบ ทองที่ใช้ทำน่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ดและก็แปดสิบจะประมาณนี้ครับดูจากลักษณะกรอบแล้วครับหลอมแล้วน่าจะเหลือประมาณสักเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้านะครับแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ทิปครับใช้ทองแค่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบทำแต่ขาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ผมเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ทิปนะครับสำหรับแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พูดไปออกแล้วคุณหล่นชิป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอันนี้จะใช้เปอร์เซ็นต์ทิปจริงหรือเปล่านะครับ ไปไม่เป็นแล้วกู หลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนมากทองแบบนี้นะครับจะถูกขายออกมาในเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทองที่ใช้ทำจริงคือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบ จะอยู่ประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับผมเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ทิปครับและที่สำคัญนะครับคุณจะโดนน้ำหนักทิปด้วยครับน้ำหนักทิปจะไม่ตรงตามที่เขาบอกนะครับส่วนมากจะเจอแบบนั้นครับถ้าคิดว่าร้อยหนึ่งก็อาจจะเจอเก้าสิบคนเลยนะครับที่โดนบอกน้ำหนักไม่ตรงตามราคาที่ขายนะครับเพราะตั้งแต่ผมหลอมมาน้อยมากครับที่จะตรงครับหลอมมาเป็นหมื่นๆลายครับมีตรงไม่ถึงสิบคนครับที่น้ำหนักตรงตามที่เขาบอกตอนขายมานะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้เรียกว่าน้ำหนักทิปและเปอร์เซ็นต์ทิปนะครับมาต่อครับเมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับเรามาดูเลยว่าสีเป็นยังไงครับดูสีสักหน่อยว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าทองที่ใช้ทำตอนที่เขาซื้อคือทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าจะเกินหรือเปล่านะครับสำหรับแท่งนี้ครับ ดูจากสีแล้วนะครับโอ้โหเจ็ดสิบถือว่าข้ามยากมากไปลุ้นพร้อมกันเลยครับอุ้ยยังไม่ไปครับยังไม่ได้หลอมพระไปหลอมพระกันต่อครับ เรามาต่อกันที่พระทองคำเลยครับเรามาดูพร้อมกันครับว่าจะมีองค์ไหนไม่ละลายหรือเปล่านะครับสำหรับพระทองคำไปกันเลยครับ ทั้งหมดมีอยู่สามองค์นะครับสำหรับพระทองคำครับ กล้องเราไม่เหลือไม่ต้องแล้ว
อะไร
เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะอะไรที่สามารถหลอมละหลอมละลายได้นะครับมันก็ละลายทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าเป็นเงินหรือเป็นสเตนเลสหรือว่าเป็นปีเนียมครับถ้าความร้อนพอละลายทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเป็นทองคำครับไม่เหลือครับใช้ความร้อนประมาณนี้ละลายทั้งหมดนะครับมีอยู่องค์หนึ่งที่ผมเคยหลอมแล้วที่ว่ามันไม่ละลายไม่ใช่ว่ามันไม่ละลายนะครับอันนั้นไฟแรงไม่พอครับสำหรับคอนเทนต์นั้นถือว่าได้รับความนิยมมากคนดูเยอะมากครับหลวงปู่ท่อนนะครับสำหรับอันนั้นครับ ไม่เหลือครับถ้าเจอความร้อนประมาณนี้ไม่มีทางไม่ละลายครับละลายแน่ๆครับเดี๋ยวเราไปดูสีเลยว่าเป็นยังไงครับ เรามาดูกันเลยครับว่าสีมันผิดกันขนาดไหนครับผิดมากครับดูข้างหลังเลยครับอันนี้นะครับลุ้นให้มันเกินเจ็ดสิบเหรอครับไปกันเลยครับ เรามาสรุปราคาไปพร้อมครับว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่เรามาดูที่พระทองคำก่อนนะครับพระทองคำเช็คได้ เก้าสิบสามจุดสี่แปด มีเงินผสมอยู่ ห้าจุดศูนย์เก้า มีทองแดงอยู่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ได้กำละ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทยอดรวมทั้งหมดคือ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาทหักค่าแรงผมแล้วเหลือ ห้าหมื่นแปดร้อยสิบสอง บาทคราวนี้เรามาดูที่จุดพีคสุดเลยครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดีจะได้เยอะกว่านี้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้แค่ หกสิบสี่จุดสามหก มีเงินผสมอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสี่ ได้กำละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทยอดรวมทั้งหมดคือ เจ็ดหมื่นเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
นั่นมีย้ำอีกไปตามนี้คุณไม่ต้องไปแก้แล้ว เจ็ดแสน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับหักค่าแรงผมแล้วเหลือ เจ็ดหมื่น
เจ็ดแสน
เอ้ยเจ็ดแสน เจ็ดแสนส องพันสองร้อย
เจ็ดแสนสองหมื่น
อุ้ย โอ้เอาใหม่เอาใหม่คุณเอาใหม่เดี๋ยวผมสรุปใหม่นะแต่ผมปล่อยไปตามเนี้ยมันฮาดีคุณ
เออ
เรามาดูน้ำหนักหลังหลอมนะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับเหลือ สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสี่ ได้กรัมละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทยอดรวมทั้งหมดคือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทหักกับผมแล้วเหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทจะได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์และน้ำหนักทองของคุณนะครับแต่สำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่าเขาจะพอใจหรือเปล่าครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนโดยเฉพาะผมขอดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถาม เอฟ ซี หน่อยมึงจะมาให้กูดีด้วยเลยเหรอ <laughs> โอเคครับคุณเป็นไงครับ
ครับพอใจครับ
พอใจนะครับคุณเปอร์เซ็นต์ทองคุณมันไม่ดีครับนี่สำหรับท่านนี้ถือว่ากี่หลงเอาพูดตามตรงเลยกี่หลง
เอ่อตั้งตั้งแต่ทางเข้ามาแล้วตั้งแต่แยกอู่ทองมาแล้ว
โอเคแปลว่าหลายหลงอยู่ครับขอให้คุณเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับอันนี้ครับ
เออ ครับ ขอบคุณครับ
คุณดูขอนับเงินยัง